สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ จ่ากวางมาแล้วครับพี่น้องครับ ช่วงแลงๆคือเก่าครับ หลังจากเลิกงานแล้วเนาะพี่น้องครับ กับข้าวกับน้ำนะครับ ที่จ่ากวางเอามาฝากพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นป่นปลาทูใส่บักม่วงครับพี่น้องครับ ป่นแบบแห้งๆพี่น้องครับ แบบแห้งๆบ่ใส่น้ำเลยนะครับ นี่คือปลาทูครับ <laughs> นี่ทอดเรียบร้อยครับ ผักนี่โอ้หลายอย่างครับ จักสิซี้อันใดก่อนครับ เอาหิมๆนี่ลี่ๆอยู่นี่เป็นผักเม็กเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นใบบักตูมครับ บักตูมบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องครับ ผักกาดขาวครับ อันนี้ก็เป็นใบบักตูมฝรั่ง ผักหลายหลายพี่น้องครับ นี่ครับพระเอกของงานก็มาคือเก่าครับ บากมะระครับพี่น้องครับ นี่ครับ แล้วก็มียอดผักกะเดาเนี่ย บ่หลายครับ มีบักม่วงเท่านั้นครับพี่น้องครับ มาครับ กินครับพี่น้องครับ ยำอย่างเดียวพี่น้อง ช่วงแลงๆ โอ้ย แห้งๆครับพี่น้องครับ นี่ แห้งๆอีหลีครับ บ่ต้องกันใส่น้ำครับ ผมใส่หัวข่านำครับ เพื่อพอดีครับ ใส่บักม่วงครับพี่น้อง ยำเข้าไปก็สิส้มแป๊ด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 ลิ้นครับ เอาตัวนี้ไว้เพิ่น บ่ยากครับพี่น้องครับ กับข้าวมื้อนี้ ง่ายๆของบ้านเฮาเลยครับ นำผักเม็กจักหน่อยพี่น้อง ยอดบักตูม หอมห่วยๆครับ ปลาทูก็ตัวน้อยหน่อยครับ ลูกมันได้ไหนมั้ง นี่พี่น้อง นำพระเอกของงาน พระเอกตลอดกาลครับ ครับ เป็นหมากมะระนะ ของครับ ยำตุ้ยตุ้ยแล้วพี่น้องครับ ผมลืมนี่ครับ ผักกะบ่ได้ซื้อไว้หรอกครับ เก็บเอาแถวๆ นี่แหละครับ ครึมๆ คือยังฝนสิตกครับ คงคือๆ ครับ เอา ใบบักตูมบ้านเฮาเหรอครับเนี่ย หนามมันยังแข็งๆ อยู่ <laughs> สรรพคุณใบบักตูมกะสิขับลมครับพี่น้องครับ ขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสมุนไพรนะครับ <laughs> บรรยากาศเก่าครับ เสียงนกก็น่าสิเป็นกลุ่มเดิมครับ มันสิมีอันข่าอยู่ข้างในนำครับ ข่าอยู่ข้างในอัน กินเข้าไปก็คือจั่งอันก้อยแง่เฮาพี่น้อง ก้อยแง่นี่ครับ ตอนใหญ่ครับ ข่า โอ้ คือเข้าคักครับ บักมะระคักแต่คือพี่น้อง โอ้ เล่นพระเอกของงานคือเก่าครับ เอางามครับ เดียงดับ เดียงดับนะฮะ อันนี้รองพระเอกครับ เอา เดี๋ยว รอง กระเดายอดอ่อนครับ เฮ้า เอางานพี่น้อง กับข้าวกับน้ำแบบนี้ก็บ้านเฮาก็เฮ็ดกินเป็นประจำเนาะพี่น้อง ปลาทูทอดครับ เอามาหลายๆ นี่บ่ได้กินหลายครับ ปลาทู เอามาประดับไว้เลยครับ <laughs> ลูกครับ ลูกปลาทู ลูกปลาทู ตัวน้อย <laughs> ตัวน้อยเหรอ เปรี้ยวมากครับ บรรยากาศช่วงแลงๆ ครับ ประมาณนี้ครับ แต่มันช่องของจ่ากวางเนาะพี่น้อง ผู้ที่ติดตามตลอดนะครับเนาะ ประมาณนี้แหละครับ บางมื้อก็มืดแน่ครับ บางมื้อก็แจ้งแจ้งครับพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัยหลายๆ ครับ คันมื้อมาเร็วก็สิแจ้งครับ คันมื้อมาช้านี่มืดครับ บางเทื่อก็ฝนสิไล่แน่ครับพี่น้อง หัวปลาทูคันทอดแล้วก็สิกรอบครับ ยำอย่างเดียวพี่น้อง น่ะ ยำเลยครับ พระเอกของสุดยอดดีครับ บี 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 เข้ากันครับพี่น้องครับ เบิดแล้วครับ เบิดเลย เบิดครับพี่น้อง กินน้ำครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ อิ่มครับพี่น้องครับ เบิดนะครับ โอ้ เมนูง่ายๆ บ้านเฮาเนาะพี่น้องครับ ป่นปลาทูใส่บักม่วงครับ ใส่ข่าเข้าไปนำครับ จักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ข่าเข้าไปนำ แล้วก็กระเทียมแกล้มเนี่ย แกล้มบักมะระครับ ออกมาข้างนอก ผักก็หลายอย่างครับพี่น้องครับ มีฮอดอันผักเม็กเนาะครับเนาะ ใบบักตูมบ้านเฮา ตัวใหญ่เพิ่นสิใส่กินกับอันซุปหน่อไม้ครับ นี่คือกันครับ อันนี้ก็อันอิหยังก็คือใบบักตูมฝรั่งครับ อันนี้ <laughs> พระเอกของเรื่องตลอดครับ พระเอกของงานเนาะ ผมเป็นคนมักขมครับพี่น้องครับ เลยแซ่บครับ แซ่บผมผู้เดียวเนาะ <laughs> อันนี้ก็ผักกระเดาครับ เบิด อันนี้เป็นพระเอกรองครับ ผักกาดขาวนะครับ แซ่บๆ นะครับ ออกมาบรรยากาศข้างนอกนะครับ ข้างหลังจะเป็นภูเขานะครับ ฉากหลังของผมนี่เป็นภูเขานะครับ บ่แม่นภาพตัดต่อนะครับ เป็นภาพข้างหลังของผมอีหลีครับพี่น้องเนาะ หญ้าก็สูงแล้วครับตอนนี้ มานั่งตั้งแต่หญ้ายังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนสุดท้ายครับพี่น้องครับ การรับประทานจ่ากวางนะครับ คำเว้าคำจานะครับ บ่สุภาพนะครับ บ่ถูกต้องจั่งใด จ่ากวางก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆ นะครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจผมสิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ นะครับ มาให้พี่น้องเบิ่ง มาเบิ่งมื้ออื่นนะครับ ว่าผมสิพาพี่พาน้องกินหยังอีกครับพี่น้องครับ คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ พี่น้องครับ